ครับนี่คือเกม minecraft ครับผมจะมาทำไม่นี่นะครับ ผมจะมาทำ ลาวานะครับผมกดผิดไปนิดนึง กดถูกแล้วครับ นี่นะครับลาวาผมจะทำแค่ยากแค่นิดเดียวนะครับ ผมจะเปิดให้พี่ดูแหละครับโอ้โหแต่ว่ายากไปหน่อยนะครับ แต่ว่ามีลาวานะครับ ดูนะครับนี่ครับ แล้วผมก็ต้องกด ผมจะเดินไปนะครับผมจะไปทำลาวาดูนะครับ ช่วยด้วย
ใครจะทำนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าผมไม่มีหัวใจแล้วครับ
คุณมีหัวใจเหรอครับ
ผมจะไปบ้านผมนะครับ ดูนะครับผมจะทำไอตัวนี้ตายนะครับ มันตายยากจริงๆ เพราะว่ามันเป็นสเลดครับไอ้ แน่ผมเป็นคนครับ โอ้โหดูนะครับ ไหนเนี่ยบ้านผม นี่นะครับโอ้โหบ้านผมมีลาวาเต็มไปหมดเลย โอ้โหดูนะครับ โอ้โหลาวาครับ นี่ก็คือคลิปผมทำเองนะครับดูนะครับนี่ไง หลังคาผมเองครับ โอ้โหเรามาทำไอ้นี่กัน โอ้ลาวาทะลุบ้านผมแล้ว ผมต้องย้ายบ้าน โอ้ผมหาบ้านไม่เจอแล้ว ผมไปย้ายบ้าน ผมย้ายบ้านอยู่หลังนี้ครับแต่ว่าผมหาทางเข้าไม่เจอเลยอะ ทำไงดีครับ นี่ครับ โอ้โหดูเห็นแล้วบาดเสียวครับลาวาบ้านผม ไม่มีใครอยู่เสียด้วย งั้นผมก็โชคดีแล้วครับ ผมก็ต้องปักเทียน4ก่อนนะครับ ต้องกดเลข4ครับนี่ครับผมจะสอนให้ ผมกำลังสอนอยู่นะครับ นี่ไงนี่ไงโอ้โหเท่มากเลยบ้านหลังนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน โบราณมากทีนี้ผมก็ทำเตียงนอนนะครับ ทีนี้มันก็มัน1 2 3 4 5นะครับเลข5นะครับกดเลข5ลงไปไม่ใช่ F5 นะครับเลข5กดปุ๊บ ได้ที่นอนแล้ว เตียงนอนเสร็จแล้วก็เราก็ไปดูลาวากัน ลาวาอยู่ฝั่งนี้นะครับไม่ได้ทะลุมา อันนี้บ้านผมเองครับ ผมย้ายบ้านได้ เพราะว่าไม่มีใครอยู่ผมรู้แล้ว แล้วก็ออกไฟฟ้าด้วย ดูนะครับ แต่ว่าผมจะเอาแบบไม่มีเสียงแล้วนะครับผมจะไม่พูดแล้ว ให้ทุกคนดูเอาไว้นะครับว่าทำยังไง ถ้าเดินก็กดตัว W ครับ
เมื่อหนูต้องการหยุดถ่ายนะเอาใหม่ต้องการจะให้กด F10 เอา เลื่อนยังไงล่ะ แล้วก็ กด หยุดถ่าย